สวัสดีค่ะทุกคน Natcha Tarot วันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าของขวัญปีใหม่จากจักรวาลสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์หรือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยายน ของขวัญปีใหม่จากจักรวาลของคุณปีนี้คืออะไรนะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการดูดวงแบบรวม อยากให้รับแต่พลังงานดีๆ สิ่งดีๆไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีไม่ถูกใจก็ไม่อยากให้เก็บไปใส่ใจเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารัก Subscribe ไลค์แชร์นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้แนทเนาะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ คนราศีสิงห์ คุณมีความเกี่ยวข้องนะคะกับเลข 5 9 5 2 6 นะคะ 5 9 5 2 6 ตัวเลขนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณ อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดทะเบียนบ้านทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์ หรือเลขบัตรอะไรก็แล้วแต่นะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนราศีสิงห์ปีนี้ ของขวัญปีใหม่ของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ขอ Oracle ก่อน ใบแรกนะคะ Mushroom Magic มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับคำพูดอะมีใครพูดทิ่มแทงใจทำร้ายจิตใจกัน Shadow Mirror นะคะ แล้วก็ Sword of Truth มีการใช้คำพูดที่ทำให้เป็นการทำร้ายจิตใจกันอะ อารมณ์เหมือนแบบเป็นการพูดออกไปที่ขาดสติไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ใครเสียใจ แต่ว่าพูดออกไปด้วยความเป็นห่วง แต่คำพูดนั้นนะอาจจะเป็นคำพูดที่แบบ รุนแรงสำหรับคนฟังอะไรประมาณนี้มันเหมือนมีใครมีการพูดอะไรที่เป็นการทำร้ายจิตใจกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เป็นการพูดแบบการขาดสตินะคะ แล้วก็Oracle เขาอยากบอกเขาบอกว่าเขาอยากให้คุณอะนั่งมองสถานการณ์ตอนนี้สิ่งที่คุณ กังวลอยู่ในใจนะคะ มันอาจจะมีบางอย่างที่ มีปัญหาเกิดจากการที่มีใครพูดด้วยความขาดสติอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เป็นการไม่เข้าใจกัน คุณไม่ได้ดี แล้วคุณก็ไม่ได้แย่ คือด้วยความเป็นตัวของตัวคุณอะสิ่งที่คุณเป็นอะคุณเป็นที่รักอย่างเหลือเชื่อ คือหมายว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ก็คุณเป็นคนแบบนี้แหละ คุณเป็นคนตรงๆอะไรอย่างเงี้ย มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่แบบเป็นคนตรงๆ เป็นแบบคนที่แบบบางทีก็พูดไปตรงเกินไป ก็เลยทำร้ายคนทำให้คนอื่นเสียใจ แต่ว่าคำพูดนั้นอะเป็นคำพูดที่เหมือนคล้ายๆกับว่าด้วยความหวังดีอะไรอย่างเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ก็เป็นตัวของตัวคุณนั่นแหละดีแล้ว สิ่งที่คุณเป็น คุณเป็นที่รักของจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณนะคะ เขาอยากให้มีความหวังนะคะ มีตอนนี้แสงสว่างเขากำลังส่งแสงสว่างส่งมาให้คุณเหมือนกับว่าคล้ายๆกับว่า คุณอาจจะอยู่ในช่วงของ ของจุด dark อะจุดที่มีความเศร้า ในสถานการณ์ที่ เกิดจากคำพูดอะ เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากำลังเคลียร์พลังงานไม่ดีกำลังเคลียร์พลังงานที่เป็น toxic ออกจากตัวจากใจจากชีวิตคุณอยู่นะคะเขากำลังนำพาแสงสว่างเข้ามาสู่จุดของคุณนะตอนนี้นะคะแล้วอยากให้คุณเดินออกจากความกังวลน่ะแล้วเผชิญหน้ากับความจริงสิ่งที่คุณกังวลอยู่ในใจอย่าไปคิดอย่าอะไรมันคือเผชิญหน้ากับความจริงยอมรับกับความจริงแล้วโฟกัสที่ใจของคุณเองว่าจริงๆแล้วใจของคุณต้องการอะไรเขาอยากให้คุณฟังเสียง ใจฟังเสียง ฟังเสียง sense ของคุณนะคะแล้วเขาอยากให้คุณสร้าง story ของคุณเองอะแล้วแบบ อย่า เหมือนแบบเขาไม่อยากให้คุณฉุดรั้งตัวเองเอาไว้เพราะว่า โดยการที่เหตุการณ์มันมีการเกิดขึ้นเหมือนคล้ายๆกับว่าคุณก็เลย กล้าๆกลัวๆว่าเอ๊ะถ้าคุณจะทำอันเนี้ยมันจะผิดอีกไหมมันจะทำร้ายใครอีกไหมหรือไม่ทำดีอะไรประมาณเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้คุณกล้าเผชิญหน้ากับมันก้าวออกมาจากความกังวลทั้งหลายแหล่นะคะการที่คุณเป็นตัวของตัวเองอะดีแล้วมันเป็นตัวของตัวเองคุณเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากให้คุณเป็นตัวของตัวเองต่อไปอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนราศีสิงห์ แต่คำพูดทำร้ายจิตใจกันจริงๆนะความรู้สึกแรงมากๆเลยมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าที่ผ่านมาคนราศีสิงห์เป็นอย่างไรนะคะ สี่ไม้ Empress หกไม้ มีความมั่นคงอะไรกันดีนี่ มีการสถานะถ้าเป็นความรัก Ace of Coins เหรียญเบลเลอร์เทอร์เลยอะ เนี่ย สามดาบขึ้นมามีการ พูดทำร้ายจิตใจกันจริงๆด้วย ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ พลังงานของคุณราศี สิงห์นะคะมีคนธาตุไฟนะคะ ราศีเมษกับราศีสิงห์เด่น คนธาตุน้ำเมษพิจิกกรกฎนะคะเข้ามาเกี่ยวข้อง อดีตที่ผ่านมาเนี่ยคนราศีสิงห์ คุณถ้าเป็นเรื่องของความรักคุณค่อนข้างจะมีความรักที่มั่นคงนะ มีความรักที่มั่นคงเป็นปึกแผ่น มีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็น Empress สำหรับคุณอะ Empress คนนี้จะเป็นผู้หญิงที่เป็นอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ แต่จะเน้นหนักไปที่ผู้หญิง เขามีความเป็นคนเก่งเป็นคนใจดีเป็นคนมีเมตตา อดทนรอจนสมหวังมีแบบอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งอย่าง Empress ถ้าเป็นเรื่องของความรักเหมือนคุณแบบประคับประคองความรักครั้งนี้ มาจนมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วว่ามีการให้สถานะอะไรกันรักกันมากดูแลกันดีแล้วแบบว่า ถูกใจคนคนนี้มากๆเหรียญเบลเลอร์เทอร์เลย ชูเหรียญขึ้นมาถูกใจมากเลยคนนี้คือใช่เลยอะไรประมาณนี้แต่ว่า นั้นมีความรู้สึกว่ามีใครคนใดคนหนึ่งพูดตรงด้วยความที่อาจจะเป็นคนที่ขี้หึงใจร้อนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะมีการพูดอะไรตรงๆทำร้ายจิตใจทิ่มแทงใจกัน ถ้าเป็นเรื่องของงานเนี่ยงานคุณก็มีหลักปักฐานมั่นคง Empress อุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง งานดีอะไรดี ประสบความสำเร็จมีการแบบว่าเริ่มมีเงินเก็บแล้วอ่ะเป็นเงินก้อนแรกของคุณอ่ะงานก็ประสบความสำเร็จดีนะคะที่ผ่านมาแต่ว่า ด้วยความสามดาบอาจจะมีการ พูดที่ทำร้ายใจกันในที่ทำงานอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคุณหรือว่าถ้าเป็นกิจการอะไรเงี้ยก็จะแบบ ใครที่ทำงานร่วมกับคุณอาจจะเป็นหัวหน้าคุณหรือลูกน้องคุณมีการพูดอะไรตรงๆแล้วทำให้รู้สึกเจ็บปวดทำร้ายจิตใจกันประมาณนี้นะคะหรือคุณอาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวกับ หมอพยาบาลหรือช่างซ่อมต่างๆก็ได้นะเรื่องเงินก็มีเงินเก็บแล้วเริ่มมีเงินเก็บก้อนแรกของคุณแล้วนี่แหละ แต่จริงๆนะมีความรู้สึกจริงๆเนี่ยมีใครคนใดคนหนึ่งพูดทำร้ายจิตใจอาจจะหึงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแล้วปัจจุบันนี้คนราศีสิงห์เป็นอย่างไรนะคะ King of Swords Page of Cups สามเหรียญ Queen of Coins Ace of Swords ปัจจุบันนี้นะคะคนราศีสิงห์ มีคนธาตุลมเมถุนตุลกุมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะปัจจุบันนี้นะมีความรู้สึกว่ามีการตัดสินใจอะไรเด็ดขาดอะ ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยมีการตัดสินใจที่จะมาเปิดใจเริ่มกันใหม่แล้วมีการเริ่มเลื่อนสถานะมีการ พูดคุยถึงเรื่องถ้าคนที่คบกันมานาน ในระยะหนึ่งแล้วมีการแบบอยาก คุยมีการคุยกันเรื่องถึงเรื่องวางแผนอนาคตถึงขั้นอาจจะแต่งงานก็ได้นะคะสำหรับบางคน มีใครคนใดคนหนึ่งที่ คนคนนี้แบบพูด เด็ดขาดมากๆเลยอ่ะจริงจังมากพูดคำไหนคำนั้นเด็ดขาดเนี่ยคนที่เป็น King of Swords เนี่ย แล้วคนที่คนเดียวอยู่ด้วยนะมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะหรือว่าเป็นผู้ใหญ่แต่ว่า มีนิสัยเด็กก็ได้นะแต่ว่าเป็นเด็กดีอ่ะเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนนิสัยดี ก็ King of Swords คนคนนี้ ยศหนักศักดิ์ใหญ่มากเลยนะเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมมากเลยนะแต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกอ่ะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะเขาเป็นคนไม่โรแมนติกเขาเป็นคนพูดแบบแข็งๆพูดห้วนๆอ่ะแล้วเป็นคนที่ อะไรก็ต้องเป็นระเบียบทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดฝืนคำสั่งหรือว่าทำอะไรที่ผิดจากคำที่เขาพูดไปก็จะมีการแบบโกรธกันนิดนึงอะไรประมาณนี้เพราะคนคนนี้เป็นคนที่ดุมากเป็นคนที่เข้ม นะมีความรู้สึกว่าจริงๆนะเนี่ยอาจจะมีความแบบว่าด้วยความที่เขาเป็นคนดุเป็นคนที่ เนาะเป็นคนแบบจริงจังเป็นคนอะไรก็ต้องกฎระเบียบเพราะว่าด้วยความที่เป็น King of Swords อารมณ์เหมือนคล้ายๆกับอยู่กับทหารอยู่กับตำรวจอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นสไตล์อย่างนั้นอะ ตอนนี้ก็มา มาเปิดใจอะไรกันแล้ว คนที่เป็น Page of Cup นี่เป็นคนแบบว่าเรียบร้อยเรียบร้อยเนาะเป็นคนอายุไม่เกิน 24 นะคะ เรียบร้อยน่ารัก เป็นคนกตัญญู เป็นคนที่แบบผู้ใหญ่เมตตา ชอบความสงบอะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกว่า คุณสองคนมีความรู้สึกที่นะมีความรู้สึกว่าคุณสองคนเป็นคนที่คนละขั้ว คนหนึ่งเรียบร้อยรักสงบนิ่งๆ คนหนึ่งเป็นคนดุ เป็นคนแบบเด็ดขาดต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ตรงนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานรวมเนาะ อะไรที่ไม่ถูกไม่ใช่ก็อย่าเอาไปใส่ใจนะคะ ก็นั่นแหละ ปัจจุบันนี้นะมีความรู้สึกว่าก็มีการกลับมาพูดคุยอะไรกันวางแผนอนาคตกันนะคะ ว่า Queen of Coin คนนี้ เหมือนกับว่าคนคนนี้ อยู่กับคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าสุขสบาย ชีวิตสุขสบาย ชีวิตสุขสบาย เขาดูแลคุณได้ กลับมาคุยกันวางแผนกันอะไรกันคุยถึงเรื่องอนาคตนะคะ แล้วก็มีการตัดสินใจแบบว่าเด็ดขาดเลย เหมือนคล้ายๆกับว่าถ้า สถานะที่ผ่านมาไม่ค่อยโอเค ก็จะมีการเหมือนการเลื่อนสถานะเลื่อนอะไรสักอย่าง แล้ว รักแรงเกลียดแรงมากๆเลยเนาะรักก็รักสุดหัวใจ เกลียดก็เกลียดสุดหัวใจเนาะ ไม่รู้ใครอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยก็จะมีการเหมือนมีการเลื่อนเริ่มต้นงานใหม่ มีการเลื่อนตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้น เป็นระดับ big boss เลย ระดับสูงมากเป็น King Sword เลยอะ ถ้าเป็นทหารตำรวจก็จะเป็นระดับนายพลนายอะไรอย่างเงี้ย big boss ของในที่ทำงานนั้นๆนะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะคะ มีทีมเวิร์คเข้ามา มีใครเข้ามา support เอ้ยความรักอีกในหนึ่งมีความรู้สึกว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามายุ่งด้วยก็ได้นะเนี่ย บางคู่บางคนก็อาจจะตัดใจไปนะคะ เพราะว่ามีคนอื่นมายุ่ง บางคนนะคะ อาจจะมีการตัดใจกันไปเลยนะตอนนี้ แต่บางคนก็จะเป็นบางคู่ก็จะเป็นแบบว่ามีการพูดคุยถึงอนาคต แล้วก็ไปต่อเลื่อนสถานะ นั่นแหละ ส่วนเรื่องงานก็อย่างที่แนทพูดนะคะ มีใครได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้นนะคะ เป็นระดับที่สูงขึ้น big boss เลยนะคะ มีเงินมากขึ้น มีใครมา มีหุ้นส่วนหรือมีอะไรสักอย่างเข้ามาเนี่ยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วของขวัญปีใหม่จากจักรวาลของคนราศีสิงห์นะคะ ปีนี้คืออะไรค่ะ สองไม้ จะมีความมั่นคงมากกันเนี่ย King of Coin โอ้ย มีแต่เงิน10เหรียญอุดมสมบูรณ์มากเลยคุณ สอง cup Two of Cup โอ้โห สมหวังพบรัก10ไม้ มีคนราศีเมษเด่นมากเลยจะเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็คนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ อาจจะเกิดช่วงพฤศจิกาธันวาหรือว่า late ไปมกราก็ได้นะคะ ของขวัญปีใหม่ที่คุณจะได้รับจากจักรวาลนะคะ มีความมีต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ มีต่างประเทศมีอะไรที่เกี่ยวกับภาษาเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเป็นเรื่องความรัก คุณจะเจอกับคนคนนี้คนคนนี้จะเป็นสายเปย์เป็น King of Coins เนี่ยสายเปย์คนธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันนะคนที่เปย์หนักมากเป็นคนฉลาดหาเงินเก่งแล้วเป็นคนประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆมีความสิบเหรียญคือความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีสองถ้วยเข้ามาคือความรักจะประสบความสำเร็จอะคุณจะได้พบรักจึงจะสมหวังถึงขั้นกับว่ามี ครอบครัวเลยนะคะถึงขั้นกับว่า มีแผนแต่งงานหรืออะไรอย่างนี้เลยนะเพราะว่าสิบเหรียญก็คือความสำเร็จ การแต่งงาน ทรัพย์สินอุดมสมบูรณ์ สองถ้วยก็คือความสมหวังความการพบรัก คนราศีกรกฎนะคะ กรกฎเข้ามาเกี่ยวด้วยนะ ของขวัญปีใหม่ของคุณถ้าเป็นความรักเนี่ยได้มีความรู้สึกว่าจะมีใครนะคะอาจจะมีใครที่จะได้เจอกับคนที่เป็นคนสายเปย์คนนี้ King of Coin ได้เจอการพบรักการสมหวังสำเร็จมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะเพราะว่ามี10เหรียญขึ้นมา คนนี้ดูแลคุณดีมากๆเปย์หนักมากนะมีความมั่นคงกับคุณมากๆแล้วก็ หรืออีกในหนึ่งนะคะถ้า บางคนที่ตัดจบกับคนคนนี้ไป ถ้าตัดจบกันแล้วนะ คุณจะได้เจอคนใหม่ที่เป็น King of Coin คนที่เป็นคนสายเปย์จริงๆนะเนี่ย แล้วชีวิตจะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยอะ ทรัพย์สินเงินทองมั่งคั่ง โอ้โหรักกันมากเพราะว่ามีสองถ้วยขึ้นมา จะได้พบรักกับคนนี้มีความรู้สึกว่าเป็นคนไกลนะคะ มีความรู้สึกว่าจะได้พบรักกับการทำงานด้วยนะเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรมีอะไรเกี่ยวกับการทำงานนี่แหละคุณจะได้พบคนเนี้ยในที่ทำงาน มีความไกลมีความต่างประเทศมีความภาษา บางคนอาจจะได้เจอเป็นสายฝอเลยก็ได้นะอาจจะได้เจอต่างชาติ ถ้าเป็นเรื่องของงานก็แบบว่ามีการทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ มีการทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานเข้ามา โอ้ไพ่มันดีมากเลยนะเนี่ยมีความรู้สึกว่าจะมีการได้แต่งงานใครสักคนหนึ่งได้สมหวังในความรักจริงๆนะเนี่ย ในพลังงานตรงนี้นะคะเพราะว่าไพ่สองไม้เนี่ยเป็นความแบบคู่หูเป็นความแบบมีความคู่หูมีความงานก็ประสบความสำเร็จมีความเกี่ยวข้องกับภาษามีความเกี่ยวข้องกับต่างชาติมีการทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง มีสาขาเยอะมากเลยอะเพราะ10ไม้ขึ้นมาคุณแบบจะทำงานหนักมาก ขยันมากมีสาขาเยอะแต่คุณก็จะได้เงินเยอะคุณจะเป็น King of Coin เลยเป็นคนที่แบบโอ้โหแล้วแบบสุขอุดมสมบูรณ์ โอ้โหสำเร็จงานเงินเยอะมากๆ King เหรียญคือเงินเยอะที่สุดเลย เก่งประสบความสำเร็จแล้วมี10เหรียญขึ้นมาโอ้โหคือความอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สินมาพร้อมเลยนะคะแล้วความสองถ้วยก็คือมันงานที่คุณทำที่คุณเดียวอยู่ด้วยอ่ะมันจะสมหวัง ไม่น่าล่ะไพ่สามใบนี้ถึงบอกว่า แสงสว่างกำลังมาหาคุณแล้วอย่าฉุดรั้งตัวเองอยู่กับความกังวลเขาอยากให้คุณ ก้าวออกมายอมรับความจริงแล้วก็เป็นตัวของตัวคุณเองนั่นแหละดีแล้วถูกแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขา กำลังส่งแสงสว่างเข้ามาให้คุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนั่นมีความรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากำลังส่งมาให้คุณนะคะ ของขวัญปีใหม่ ความรักงานประสบความสำเร็จ มันมีไพ่ดีหมดเลยอะ5ใบ เป็นไพ่ ความรักงานเงิน ความมั่นคง ความต่างชาติ ความ เนี่ยเหนียวแน่น ประสบความสำเร็จ เงินเยอะดี สมหวัง อาจถึงขั้นได้แต่งงาน ไพ่ดีมากๆเลยอะเดี๋ยวเรามาดู Oracle กันนะคะ ถ้าเป็นเรื่องเงินก็ โอ้โห อู้ฟู่มากเลยนะ มา เดี๋ยวขอดู Oracle ก่อนว่า Oracle มีอะไรจะบอกกับคนราศีสิงห์ค่ะ Oracle มีอะไรจะบอก อู้ยใบนี้สวยมากเลยอ่ะ ใบนี้ไม่เคยเปิดให้ใครได้เลยนะ The Star Daughter โอ้ย เป็นไพ่ที่มีความสุขมากๆเลยอ่ะ มาแต่นะจะเปิดทีเดียวนะคะ นี่ไง Storyteller โอ้ย Dream come true Dream come true จริงๆ Abundance กำลังมา Surrender ready to let go นี่ไง อยากให้คุณปล่อยวางอะไรบางอย่าง Oracle บอกว่าให้คุณนะคะ เตรียมตัวฉลองได้เลย ใบนี้ขึ้นมา ใบนี้ดีมากๆนะไม่เคยเปิดให้ใครไม่มี ตั้งแต่ได้ไพ่เด็กนี้มาไม่เคยมีใครได้ไพ่ใบนี้ แล้วใบนี้เป็นใบที่ดีมากๆ เป็นใบของความเฉลิมฉลอง เห็นไหมเขาบอกว่า I dance sing and play with my sister at sunset เหมือนแบบ กลุ่มพี่น้องกลุ่มเนี่ยเขา ไปฉลองไปมีความสุขกับชีวิตอะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากให้คุณเตรียมตัวฉลองเลย เขาอยากให้คุณ ไปจอยกับกลุ่มเพื่อนๆของคุณอะ เตรียมพร้อมเลยนะคะ ฉลอง จะมีความแบบเขาอยากให้คุณเชื่อเซนส์ตัวเองอะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเซนส์ของคุณอะมันถูกต้องแล้ว เขาอยากให้เชื่อเซนส์ตัวเอง จะมีการอย่างรู้ จะมีการรู้ล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย ให้ทำตามเซนส์ตัวเองเลยนะคะ ใบนี้เขาบอกว่าคุณนะ เลือกได้ คุณสามารถเลือก เส้นทางของชีวิตของคุณได้ คุณมีอิสรภาพที่จะทำในสิ่งที่คุณอยากทำ ให้ทำสิ่งนั้น สิ่งที่คุณคิดคุณฝันคุณหวังเอาไว้น่ะ ให้ทำมันออกมาเป็นการกระทำนะคะ แล้วความฝันของคุณจะเป็นจริง I attract a steady flow of abundance ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความรัก ความเงินทองทั้งหลายแหล่กำลังมา สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยใบเนี้ย การปลดปล่อย การ let go แล้ว มีความแบบว่า unconditional love อะ love ความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดอะความรักที่มีความเข้าอกเข้าใจ มีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ย ที่คุณจะได้เจอนะเนี่ย เขาอยากให้คุณปลดปล่อยตัวเอง ปล่อยไปเลย ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาวางเอาไว้นะคะ ดีมากๆเลยอะไม่น่าล่ะ ไพ่อันนี้เขาถึงบอกว่า มีอารมณ์ถึงขั้นอุดมสมบูรณ์มากๆ ถึงขั้นอาจจะมีใครได้แบบว่าตัดสินใจแต่งงาน ก็เป็นได้นะคะเนี่ยใบนี้มา confirm แล้วมันเป็นความรักที่ดี เป็นความเข้าอกเข้าใจของอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่คุณฝันจะเป็นจริง เตรียมฉลองนะคะมา confirm โอ้ย journey นะคะ การเดินทาง เขาอยากให้คุณพร้อม เตรียมพร้อมกับการเดินทาง เตรียมพร้อมกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอ่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้ plan ไม่ได้วางแผน ไม่ได้คิดอ่ะ ไม่คาดคิดอ่ะ เตรียมแพ็คของเอาไว้เลย แล้วก็แพ็คพาสปอร์ตเอาไว้ด้วย เขาว่าอย่างนี้จะมีการเดินทางไปไหนสักอย่างหนึ่ง music นะคะ เดี๋ยวนะ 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 เปิดทีเดียว เดี๋ยวนะ เปิดทีเดียว เปิดทีเดียวแล้วจะเล่าให้ฟัง โอ้โห believe in magic celebration มาอีกแล้ว Solitude โอ้ย ดีเลิศงาม เนี่ยนั่นแหละ อย่างที่บอกเขาบอกให้คุณอะเตรียมความพร้อมไว้เลย เตรียมเก็บเสื้อผงกับเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋าคุณจะมีการเดินทาง จะเป็นการเดินทางแบบว่าไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ เตรียมแพ็คพาสปอร์ตเอาไว้ด้วย Music นะคะ Oracle บอกว่าจะมีการได้รับข้อความ message มาจากอะไรนะ จะมีใครส่ง message มาให้คุณ Fairy บอกว่า Fairy จะส่ง message มาให้คุณ Believe in magic นะคะ เปิดใจ เปิดใจ เปิดตา เปิดอะไรเนี่ย โอ้ย เขาบอกให้ believe in magic คุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่คาดฝันเลยจริงๆนะเนี่ย แล้ว celebration get ready to let your hair down and celebrate. It's time to go out dance and play. Innovation could be on the way. การเฉลิมฉลองใบที่สองขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ โอ้ยนั่นมีความรู้สึกแรงมากเลยว่า คุณจะสำเร็จมากๆเลยนะ อาจจะมีขั้นที่หลายๆคนหลายๆคู่อาจจะได้ถึงขั้นแบบแต่งงานเลยนะเนี่ย ลองเงียบๆตรงนี้แหละ Great Treasure กำลังมา ของขวัญทรัพย์สมบัติของขวัญที่มีค่ามากๆกำลังมา บอกให้รอนิ่งๆอยู่ตรงนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ย แล้วไพ่ positive บอกว่าอะไรคะ ขอไพ่ positive นะกองนี้พลังงานดีมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยพลังงานดีจัง positive attract positive energy นะ positive mind นี่ไง มาอีกแล้ว magic อีกแล้ว นี่ ถ้าคุณคิดบวกนะ คุณจะดึงดูดพลังงานดีๆ พลังงานที่เป็นบวกๆเข้ามา เขาอยากให้คุณเชื่อในตัวเอง เชื่อในคุณงามความดี เชื่อในตัวเอง คุณงามความดี Power of gratitude to find happiness in your life เนี่ยจริงๆคุณเป็นคนดี คุณเป็นคนจิตใจดีนะมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็น คนผู้หญิงคนนั้นอะคนที่เป็น Page of Cup อะเป็นคนร่มน่ารักอะคุณจะมีความสุขกับชีวิต คุณจะหาความสุขกับชีวิตเจอ เขาอยากให้คุณเชื่อในตัวเอง เชื่อในคุณงามความดี แล้วคุณจะมีความสุขกับชีวิต คุณจะเจอความสุขในชีวิต Happiness is a choice นะคะ เลือกที่จะมีความสุขไปเลย Magic สิ่งมหัศจรรย์ก็คือเขาอยากให้คุณเชื่อในตัวเอง ถ้าคุณคิดว่าคุณทำมันได้ คุณก็จะสามารถทำมันให้เกิดขึ้นได้ จริงๆน่ะ เพราะว่าใบนี้ขึ้นมาบอกว่าคุณมี sense เขาอยากให้คุณเชื่อ sense ใบนี้ก็มา confirm นะว่าให้เชื่อในตัวเอง ว่าคุณทำได้แล้วมันจะเกิดขึ้นนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตของคุณจะได้กลับมาขอบคุณตัวคุณเอง วันนี้นะคะไพ่ของคุณราศีสิงห์ดีมากๆเลยอะ เงินทองความอุดมสมบูรณ์ magic การ celebrate การเฉลิมฉลองกำลังมานะคะ เตรียมตัวให้พร้อมเลย ขอให้คนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ สุขสมหวังประสบความสำเร็จ ขอบคุณที่ติดตาม Natcha Tarot แล้วพบกับแนทใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ